ไข่เจียวที่ฟูมาดูกันเลยครับคุณผู้ชม มาไข่เจียวฟูๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับใส่ไปเลยนี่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  ดูนะครับเอา ใส่ซอสไปหน่อย อ่ะโอเคนะดูนะตีให้ฟองออกนะตีให้ฟองออก โอ้โหโอ้โห ฟองเริ่มขึ้นแล้ว ฟองเริ่มขึ้นแล้วกระทะร้อนแล้ว อ่ะดูนะครับดูนะครับ ดูเลยดูเลยโอ้ยมาดูฟูๆกันเลยครับ เอาจ่าลงไป นี่ดูดูเป็นซาลาเปาเลย นี่คุณผู้ชม ฟูไหมครับ อ่ะฟูแล้ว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  ฟูแล้วคุณผู้ชมดูโหฟูเป็นซาลาเปาซาลาเปาเลยครับคุณผู้ชม เอา ดูกันไปนะ ปวดท้องปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อนนะโอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวรอแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ไหม้เลยโอ้โหฟูมากเลย โอ้โห คุณผู้ชมดูดิเนี่ย ฟูเลยเนี่ย ฟูเลยดูดิเนี่ยโอ้ยแต่ไหม้ไปแล้วเนี่ยโอ้โหดิดูฟูไปเลยเลยไข่เจียว เมนูไข่เจียวฟูถูกทอดทิ้ง โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับฟูไหมครับ